มีอะไรเลวร้ายไปกว่ายืนอยู่บนจุดสูงสุดของความสำเร็จ แต่กลับพบว่าข้างกายนั้นว่างเปล่า คุณหญิงอรุมาวัฒนากุล ประธานกรรมการบริหาร วัฒนากรุ๊ป อาณาจักรธุรกิจพันล้านที่แผ่ไพศาลครอบคลุมหลากหลายอุตสาหกรรม ยืนสง่างามอยู่บนเวทีในห้องแกรนด์บอลรูมของโรงแรมหรูใจกลางกรุงเทพมหานคร แสงสปอตไลท์สาดส่องจับนายคมคายที่ประดับด้วยรอยยิ้มบางเบา แต่ตรงอำนาจชุดสูทสตรีสั่งตัดพิเศษจากผ้าไหมสีงาช้าง ขับเน้นรูปร่างสูงโปร่งที่ยังความงาม สง่าแม้วัยจะล่วงเข้าสู่เลขสี่ปลายหน้า เสียงปรบมือกึกก้องยาวนานจากแขกผู้มีเกียรตินักลงทุนและสื่อมวลชน คือบทพิสูจน์ความสำเร็จครั้งล่าสุดของเธอ ในการนำพาวัฒนากรุ๊ปเข้าซื้อกิจการคู่แข่งรายสำคัญ ภายใต้รอยยิ้มที่สมบูรณ์แบบนั้น ดวงตาคมกริบที่มักจะฉายแววเฉียบขาดในการเจรจาธุรกิจ กลับซ่อนเร้นความเหนื่อยล้าและโดดเดี่ยวที่เกากินใจมานานค่ำคืนนั้น หลังงานเลี้ยง เลิกราคุณหญิงอรุมา กลับถึงคฤหาสน์หลังใหญ่โอ่อ่าในย่านประดิษฐ์มนูธรรมที่เงียบสงัดราวกับป่าช้า แม้จะประดับประดาด้วยเฟอร์นิเจอร์หรูหราและงานศิลปะราคาแพง แต่กลับไร้ซึ่งชีวิตชีวาและความอบอุ่น คุณวิภา เลขานุการส่วนตัวผู้รู้ใจและภักดีมายาวนาน ยื่นซองเอกสารสีน้ำตาล ซองหนึ่งให้เธอ คุณหญิงอรุมาวัฒนากุล ประธานกรรมการบริหารวัฒนากรุ๊ป อาณาจักรธุรกิจพันล้านแท้ไพศาลครอบคลุมหลากหลายอุตสาหกรรมยืนสง่างามอยู่บนเวที ในห้องแกรนด์บอลรูมของโรงแรมหรูใจกลางกรุงเทพมหานครแสงสปอตไลท์สาดส่องจับหน้าคมคายที่ประดับด้วยรอยยิ้มบางเบา แต่ตรงอำนาจชุดสูทสตรีสั่งตัดพิเศษจากผ้าไหมสีงาช้าง ขับเน้นรูปร่างสูงโปร่งที่ยังความงาม สง่าไว้จะล่วงเข้าสู่เลขสี่ปลายทางเสียงปรบมือกึกก้องยาวนานจากแขกผู้มีเกียรตินักลงทุนและสื่อมวลชน คือบทพิสูจน์ความสำเร็จครั้งล่าสุดของเธอ ในการนำพาวัฒนากรุ๊ปเข้าซื้อกิจการคู่แข่งรายสำคัญทว่าภายใต้รอยยิ้มที่สมบูรณ์แบบนั้น ดวงตาคมกริบที่มักจะฉายแววเฉียบขาดในการเจรจาธุรกิจ กลับซ่อนเร้นความเหนื่อยล้าและโดดเดี่ยว ที่เกากินใจมานานค่ำคืนนั้น หลังงานเลี้ยง เลิกราคุณหญิงอรุมากลับถึงคฤหาสน์หลังใหญ่ โอ่อ่าในย่านประดิษฐ์มนูธรรมที่เงียบสงัดราวกับป่าช้า แม้จะประดับประดาด้วยเฟอร์นิเจอร์หรูหราและงานศิลปะราคาแพง แต่กลับไร้ซึ่งชีวิตชีวาและความอบอุ่นคุณวิภา มีเอกสารด่วนจากสำนักงานทนายความส่งมาถึงคุณหญิงค่ะ ดิฉันเห็นว่าสำคัญเลยรีบนำมาให้ อรุมาขมวดคิ้วเล็กน้อย ปกติเรื่องทางกฎหมายมักจะผ่านทีมทนายของบริษัท เธอรับซองมาเปิดอ่านอย่างไม่ใส่ใจนัก แต่เมื่อสายตาไล่ไปถึงชื่อผู้ส่งและเนื้อหาบางส่วน หัวใจของเธอก็กระตุกวูบราวกับถูกกระชาก ชื่อของภาคินสุริยวงศ์และคำว่ามรดกทำให้ความทรงจำที่เธอพยายามฝังกลบไว้ลึกสุดใจ ผุดพรายขึ้นมาราวกับฝันร้าย ภาคิน ผู้ชายคนเดียวที่เธอเคยรักสุดหัวใจ ผู้ชายที่เธอทอดทิ้งเขาไปอย่างเลือดเย็นเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน เพื่อแลกกับอนาคตที่มั่นคงของตระกูลและวัฒนากรุ๊ป คืนนั้นอรุมานไม่หลับ ภาพของภาคิน <laughs> ในวัยหนุ่มใบหน้าซื่อและรอยยิ้มอบอุ่นของเขา วนเวียนอยู่ในความคิดความรู้สึกผิดที่ที่เคยจางหายไปตามกาลเวลาบัดนี้ กลับทิ่มแทงหัวใจเธออย่างรุนแรง เธอไม่เคยรู้ข่าวคราวของเขาอีกเลย นับตั้งแต่วันที่เธอเลือกเดินจากมา เธอไม่เคยคิดว่าโชคชะตาจะเล่นตลกให้ชื่อของเขา โคจรกลับเข้ามาในชีวิตเธออีกครั้ง ด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบายอรุมาตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อน เธอสั่งให้คุณวิภาสืบหาที่อยู่ปัจจุบันของภาคินอย่างลับที่สุด ไม่กี่วันต่อมาคุณวิภาก็รายงานผลคุณภาคินสุริวงศ์ปัจจุบันอายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะ เปิดร้านซ่อมจักรยานเล็กเต้น ชื่อสองล้อเพื่อนรักอยู่ในชุมชนริมคลองย่านตลิ่งชันค่ะ คุณหญิง ตลิ่งชัน ผู้ชายคนเดียวที่เธอเคยรักสุดหัวใจ ผู้ชายที่เธอทอดทิ้งเขาไปอย่างเลือดเย็นเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน เพื่อแลกกับอนาคตที่มั่นคงของตระกูลและวัฒนากรุ๊ป คืนนั้นเรามานอ่อนไม่หลับ ภาพของภาคินในวัยหนุ่มไม่ใบหน้าซื่อชื่อ และรอยยิ้มอบอุ่นของเขาวนเวียนอยู่ในความคิดความรู้สึก ผิดที่เคยจางหายไปตามกาลเวลา บัดนี้กลับทิ่มแทงหัวใจเธออย่างรุนแรง เธอไม่เคยรู้ข่าวคราวของเขาอีกเลย นับตั้งแต่วันที่เธอเลือกเดินจากมา เธอไม่เคยคิดว่าโชคชะตาจะเล่นตลกให้ชื่อของเขา โคจรกลับเข้ามาในชีวิตเธออีกครั้ง ด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบายอรุมาตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อน เธอสั่งให้คุณวิภาสืบหาที่อยู่ปัจจุบันของภาคิน อย่างลับที่สุด ชุมชนริมคลอง คำเหล่านี้ช่างห่างไกลจากโลกที่อรุมาใช้ชีวิตอยู่เหลือเกิน แต่สัญชาตญาณบางอย่างผลักดันให้เธอต้องไปเห็นด้วยตาตัวเอง บ่ายวันหนึ่ง เธอให้คนขับรถพาไปยังที่หมาย รถยนต์ยุโรปคันหรูของเธอจอดอยู่ปากซอยเล็กๆ ที่คับแคบเกินกว่าจะขับเข้าไปได้ อรุมาในชุดผ้าไหมเรียบหรู แต่ยังคงดูโดดเด่น ก้าวลงจากรถด้วยหัวใจที่เต้นระรัว เธอเดินลัดเลาะไปตามทางเดินแคบ ผ่านบ้านเรือนไม้ที่ดูเก่าแก่ จนกระทั่งถึงร้านซ่อมจักรยานเล็กๆที่มีป้ายไม้เก่าแก่ เขียนว่าสองล้อเพื่อนรัก ภาพที่เห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ชายวัยกลางคนรูปร่างผอมเกร็ง ผมเริ่มมีสีดอกเหลาแซมประปาย หลังค่อมเล็กน้อยจากการทำงานหนักกำลังก้มเง่เง่เง่ ซ่อมจักรยานเด็กคันเล็กอยู่หน้าร้าน แม้เวลาจะผ่านไปเกือบ ยี่สิบ ปี และริ้วรอยแห่งความยากลำบากจะปรากฏบนใบหน้าเขาอย่างชัดเจน อลูมาก็ยังจำเค้าโครงใบหน้าเดิมของภาคินได้แม่นยำ และแล้ว คำเหล่านี้ช่างห่างไกลจากโลกที่อรุมาใช้ชีวิตอยู่เหลือเกิน แต่สัญชาตญาณบางอย่างผลักดันให้เธอต้องไปเห็นด้วยตาตัวเองบ่ายวันหนึ่ง เธอให้คนขับรถพายังที่หมายยนต์ยุโรปคันหรูของเธอ จอดอยู่ปากซอยเล็กๆ เด็กชายตัวเล็กผิวคล้ำแดด ผมยุ่งเหยิงอายุราวเจ็ดแปดขวบวิ่งออกมาจากหลังร้าน พ่อครับ เสร็จหรือยัง น้องกล้ารอจะไปเตะบอล น้องกล้า หรือต้นกล้า เด็กชายเงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยดวงตากลมโตสายแป๋ว ดวงตาคู่ที่เหมือนกับดวงตาของเธอในวัยเด็กอย่างไม่ผิดเพี้ยน ลมหายใจของอโรมาสะดุดกึก หัวใจของเธอหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่ม นี่คือ เด็กชายตัวเล็กผิวคล้ำแดด ผมยุ่งเหยิง อายุราวเจ็ดแปดขวบ วิ่งออกมาจากหลังร้าน พ่อครับ เสร็จหรือยัง น้องกล้ารอจะไปเตะบอล น้องกล้า หรือ ต้นกล้า เด็กชายเงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยดวงตากลมโตใส่แป๋วลูกของเธอหรือ ลูกที่เกิดจากความรักของเธอกับภาคิน ลูกที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ อโลมาตัดสินใจรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีเผชิญหน้ากับภาคิน ความตกใจฉายชัดในแววตาของเขาเมื่อเห็นเธอ คุณ คุณอัล มาถึงที่นี่ มีธุระอะไรหรือครับ น้ำเสียงของเขาเรียบเฉยแต่แฝงความห่างเหินและประหลาดใจ ฉัน ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณค่ะ คุณภาคิน อรุมาพยายามควบคุมเสียงไม่ให้สั่น การสนทนาเป็นไปอย่างตึงเครียด ภาคินมีท่าทีเย็นชาและไม่ต้องการรื้อฟื้นอดีต แต่เมื่ออโรมาซักถามถึงเด็กชายต้นกล้าด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ในที่สุด ภาคินก็ยอมรับความจริง ใช่ ต้นกล้าเป็นลูกของคุณ ลูกของเราเขาเกิดหลังจากที่คุณทิ้งผมไป ผมเลี้ยงเขามาคนเดียว ไม่เคยคิดจะติดต่อคุณ เพราะรู้ดีว่าคุณเลือกทางเดินของคุณแล้ว คำพูดของภาคินเหมือนค้อนปอนที่ทุบลงกลางใจอรุมา โลกทั้งใบของเธอหมุนคว้าง เธอได้แต่ยืนนิ่ง ตัวชาความรู้สึกผิดเสียใจ และสับสนถาโถมเข้าใส่ จนแทบยืนไม่ไหว เธอมีลูก ลูกชายที่น่ารักคนหนึ่ง แต่เธอไม่เคยรู้ ไม่เคยได้ดูแล ไม่เคยได้กอดเขาเลยสักครั้ง ตลอดแปดปีที่ผ่านมา เธอคือราชินีบนหอคอยงาช้างที่มองไม่เห็นสิ่งใด นอกจากความสำเร็จของตัวเอง อรุมาพยายามชดเชยความผิดพลาดในอดีต ด้วยสิ่งที่เธอมี นั่นคือเงินทองและวัตถุ เธอยื่นข้อเสนอที่จะส่งเสียเลี้ยงดูต้นกล้าอย่างดีที่สุด ให้เขาได้เรียนโรงเรียนนานาชาติชื่อดัง ซื้อของเล่นราคาแพง และย้ายไปอยู่ในบ้านที่สุขสบายกว่านี้ แต่ภาคินปฏิเสธทุกอย่างอย่างแข็งก้าว ผมเลี้ยงลูก ผมได้คุณหญิงไม่ต้องลำบากหรอกครับ ผมไม่ต้องการให้ลูกต้องสับสน หรือถูกใครมองว่าพ่อของของเขาพยายามจะเกาะคนรวย ศักดิ์ศรีของความเป็นพ่อทำให้เขาไม่ยอมอ่อนข้อ ต้นกล้าเองก็ยังคงแปลกหน้า และอาจจะหวาดกลัวผู้หญิงแปลกหน้าที่จู่ๆก็เข้ามาในชีวิต เขาคุ้นเคยกับชีวิตเรียบง่ายที่มีเพียงพ่อเท่านั้น อรุมาเริ่มตระหนักว่าเงินทองและอำนาจที่เธอมีไม่สามารถซื้อความรักและความผูกพันที่ขาดหายไปได้ การเดินทางเพื่อเป็นแม่ ของเธอเพิ่งจะเริ่มต้น และมันเต็มไปด้วยขวากหนามที่เธอต้องฝ่าฟันอรุมาไม่ยอมแพ้ เธอเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลดทิฐิ และความเย่อหยิ่งลงลูกชายที่น่ารักคนหนึ่ง แต่เธอไม่เคยรู้ ไม่เคยได้ดู ไม่เคยได้กอดเขาเลย สักครั้งตลอดแปดปีที่ผ่านมา เธอคือราชินีบนหอคอยงาช้างที่มองไม่เห็นสิ่งใด นอกจากความสำเร็จของตัวเอง อรุมาพยายามชดเชยความผิดพลาดในอดีตด้วยสิ่งที่เธอมี นั่นคือเงินทอง และวัตถุเธอยื่นข้อเสนอที่จะส่งเสียเลี้ยงดูต้นกล้าอย่างดีที่สุด ให้เขาได้เรียนโรงเรียนนานาชาติชื่อดัง ซื้อของเล่นราคาแพง และย้ายไปอยู่ในบ้านที่สุขสบายกว่านี้ แต่ภาคินปฏิเสธทุกอย่างอย่างแข็งกร้าว ผมเลี้ยงลูก ผมได้คุณหญิงไม่ต้องลำบากหรอกครับ ผมไม่ต้องการในให้ลูกต้องสับสน หรือถูกใครมองว่าพ่อของเขาพยายามจะเกาะคนรวย ศักดิ์ศรีของความเป็นพ่อทำให้เขาไม่ยอมอ่อนข้อ ต้นกล้าเองก็ยังคงแปลกหน้า และอาจจะหวาดกลัวผู้หญิงแปลกหน้าที่จู่ก็เข้ามาชีวิต เธอเริ่มหาทางเข้ามาในชีวิตของสองพ่อลูกอย่างแนบเนียน บางครั้งเธอแอบไปดูลูกที่โรงเรียนรัฐบาลเล็กๆที่ต้นกล้าเรียนอยู่ เห็นเขาวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ ด้วยรอยยิ้มสดใส เห็นเขาตั้งใจเรียนในห้องเรียนที่ไม่ได้หรูหรา แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นจากครูและเพื่อน บางครั้งเธอก็แวะไปที่ร้านซ่อมจักรยานของภาคิน โดยอ้างว่าจักรยานที่บ้านเสีย ทั้งที่เธอไม่ได้ปั่นจักรยานมานานมากแล้ว เพื่อจะได้มีโอกาสพูดคุยกับต้นกล้าสักเล็กน้อย เธอได้เห็นชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความรักของภาคินและต้นกล้า ได้เห็นภาคินสอนลูกทำการบ้านเล่านิทานให้ฟัง ก่อนนอนซ่อมของเล่นให้ลูกด้วยสองมือของเขาเอง ภาพเหล่านี้ค่อยกระเทาะเปลือกนอกที่แข็งกระด้างของอรุมาออกทีละชั้น เธอเริ่มตั้งถามกับคุณค่าในชีวิตของตัวเอง ความสำเร็จที่เธอคูไว้คว้ามาทั้งชีวิต เทียบไม่ได้เลยกับรอยยิ้มของต้นกล้าหรือแววตาภูมิใจของภาคิน เมื่อมองลูกชายมีครั้งหนึ่ง อรุมาตัดสินใจชวนต้นกล้าไปเที่ยวสวนสนุกหรูในห้างสรรพสินค้าต้นกล้า ตื่นตาตื่นใจกับของเล่นมากมาย แต่สิ่งที่ทำให้เขามีความสุขที่สุด กลับเป็นการได้เล่นรถบัมง่ายๆกับเธอ และการได้กินไอศกรีมโคนธรรมดาอลูมาเริ่มเรียนรู้ว่าความสุขของเด็กไม่ได้อยู่ที่ราคาของสิ่งของ แต่อยู่ที่การได้ใช้เวลารวมอย่างมีความสุข การเปลี่ยนแปลงของคุณหญิงอรุมาไม่ได้ราบรื่นนัก ข่าวลือเรื่องที่เธอไปคลุกคลีกับคนในชุมชนแออัด เริ่มแพร่สะพัดในวงสังคมชั้นสูง เพื่อนฝูงในแวดวงไฮโอสเริ่มซุบซิบนินทา บางคน ถึงกับพูดจาดูแคลนเธอต่อหน้า คนในตระกูลวัฒนากุลบางคนก็แสดงความไม่พอใจที่เธอทำให้ชื่อเสียงของวงตระกูลมัวหมอง ผู้ถือหุ้นบางรายในวัฒนากรุ๊ป เริ่มตั้งคำถามถึงความมั่นคงทางอารมณ์และความสามารถในการบริหารงานของเธอ อรูมาต้องเผชิญกับแรงกดดันจากทุกทิศทาง ทั้งจากโลกภายนอกและจากความขัดแย้งภายในใจตัวเอง เธอยังคงต้องบริหารอาณาจักรธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ แต่หัวใจของเธอกลับโหยหาช่วงเวลาที่จะได้อยู่กับต้นกล้า เธอเริ่มรู้สึกว่าห้องประชุมที่หรูหรา มันช่างอึดอัดและเย็นชาเหลือเกิน เมื่อเทียบกับรอยยิ้มไร้เดียงสาของลูกชายวันหนึ่ง โรงเรียนของต้นกล้าจัดงานวันแม่ โรมาลังเลใจอย่างมากว่าจะไปดีหรือไม่ เธอไม่เคยไปงานโรงเรียนของใครมาก่อน และกลัวว่าจะทำตัวไม่ถูก แต่เมื่อต้นกล้าแอบเอาการ์ดวันแม่ที่เขาทำเองมาให้เธอที่ร้านซ่อมจักรยาน อมกับกระซิบว่า คุณนาอรมางานวันแม่ของน้องก้าได้ไหมครับ หัวใจของเธอก็อ่อนยวบในวันงาน โรมาสวมชุดเดรสเผาไฟไฟเรียบแนบที่เธอเพิ่งซื้อมาจากตลาดนัด ขับรถญี่ปุ่นคันเล็กๆที่เธอสั่งให้คุณวิภาเช่ามาให้เธอ ไปถึงโรงเรียนของต้นกล้า รู้สึกแปลกแยกท่ามกลางผู้ปกครองคนอื่น ที่ดูเหมือนจะรู้จักกันหมดแต่ เมื่อต้นกล้าวิ่งเข้ามากอดเธอ พร้อมกับยื่นดอกมะลิเล็กพวงเล็กให้แล้วพูดว่า สุขสันต์วันแม่ครับคุณนารา น้ำตาของอรุมาก็ไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว เธอไม่ใช่คุณหญิงอรุมา อีกต่อไป ในวินาทีนั้นเธอเป็นเพียงแม่ คนหนึ่งที่หัวใจพองโตด้วยความสุขภาคิน มองภาพนั้นด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน เขายอมรับว่าอรุมากำลังพยายามอย่างมากที่จะเป็นแม่ที่ดีของต้นกล้ากำแพงน้ำแข็งในใจของเขาเริ่มละลายลง ทีละน้อย เขาเริ่มอนุญาตให้อรุมาเข้ามามีบทบาทในชีวิตของต้นกล้ามากขึ้น พาต้นกล้าไปเที่ยวในวันหยุดหรือช่วยสอนการบ้านในวิชาที่ภาคินไม่ถนัด มีครั้งหนึ่งที่อรุมาพยายามสอนการบ้านวิชาภาษาอังกฤษให้ต้นกล้า ด้วยความที่เธอเคยเรียนโรงเรียนอินเตอร์และจบจากต่างประเทศ เธอจึงคาดหวังว่าต้นกล้าจะเข้าใจได้อย่างรวดเร็ว แต่ต้นกล้ากลับทำหน้างงและตอบคำถามผิดถูกถูกพูดอรุมาเริ่มหงุดหงิดและโผล่ขึ้นเสียงใส่ลูก ทำไมแค่นี้ถึงไม่เข้าใจล่ะ ต้นกล้ามันง่ายนิดเดียวเองนะ ต้นกล้าหน้าเสียน้ำตาคลอเบ้าแล้ววิ่งไปหาภาคิน อรุมาตกใจกับการกระทำของตัวเอง เธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะกลายเป็นแม่ใจร้ายแบบนี้ ภาคินเดินเข้ามาตบไหล่เธอเบาๆใจเย็นสิคุณออล ต้นกล้าเข้าเรียนโรงเรียนวัด ไม่ได้มีพื้นฐานภาษาอังกฤษดีเหมือนคุณ ค่อยไล่สอนเขาไป อย่าไปกดดันเขา คำพูดของภาคินทำให้อรุมาได้สติ เธอเดินไปขอโทษต้นกล้า แล้วเริ่มสอนเขาใหม่อย่างใจเย็น คราวนี้เธอใช้ภาพประกอบและพยายามอธิบายให้ง่ายที่สุด จนในที่สุดต้นกล้าก็เริ่มเข้าใจและตอบคำถามไม่ถูกต้อง รอยยิ้มกว้างปรากฏบนใบหน้าของเด็กชายอรุมา เองก็ยิ้มออกมาด้วยความโล่งอกและภาคภูมิใจ นั่นเป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญที่เธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นแม่ ความสัมพันธ์ของคนทั้งสามค่อยพัฒนาไปทางที่ดีขึ้น แต่แล้ววิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ก็มาเยือน โดยไม่คาดฝันวันหนึ่ง ขณะที่ต้นกล้ากำลังเล่นฟุตบอลกับเพื่อนที่สนามโรงเรียน เขาประสบอุบัติเหตุพลัดตกจากที่สูงศีรษะกระแทกพื้นอย่างรุนแรงจนหมดสติไป ภาคินรีพาต้นกล้าสะโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด แต่อาการของต้นกล้าสาหัส เกินกว่าที่โรงพยาบาลเล็กๆแห่งนั้นจะรับมือได้ แพทย์แจ้งว่าต้นกล้ามีเลือดคั่งในสมอง ต้นกล้าหน้าเสียน้ำตาคลอเบ้า แล้ววิ่งไปหาภาคินอรุมาตกใจกับการกระทำของตัวเอง เธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะกลายเป็นแม่ใจร้ายแบบนี้ ภาคินเดินเข้ามาตบไหล่เธอเบาๆ ใจเย็นเจนใจเย็นสิคุณออน ต้นกล้าเขาเรียนโรงเรียนวัด ไม่ได้มีพื้นฐานภาษาอังกฤษดีเหมือนคุณ คอยสอนเขาไป อย่าไปกดดันเขา คำพูดของภาคินทำให้อรุมาได้สติ เธอเดินไปขอโทษต้นกล้าแล้วเริ่มสอนเขาใหม่อย่างใจเย็น คราวนี้เธอใช้ภาพประกอบ และพยายามอธิบายให้ง่ายที่สุด จนในที่สุดต้นกล้าก็เริ่มเข้าใจและตอบคำถามได้ถูกต้อง รอยยิ้มกว้างปรากฏบนใบหน้าของเด็กชายอรุมา เองก็ยิ้มออกมาด้วยความโล่งอกและภาคภูมิใจ นั่นเป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญ ที่เธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นแม่ ความสัมพันธ์ของคนทั้งสามค่อยพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น แต่แล้ววิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ก็มาเยือนโดยไม่คาดฝัน วันหนึ่ง ขณะที่ต้นกล้ากำลังเล่นฟุตบอลกับเพื่อนที่สนามโรงเรียน เขาประสบอุบัติเหตุ พลัดตกจากที่สูงศีรษะ กระแทกพื้นอย่างรุนแรงจนหมดสติไป ภาคินรีบพาต้นอาซาโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ต้องได้รับการผ่าตัดด่วนที่สุด จากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและเครื่องมือที่ทันสมัย ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงมาก ภาคินหน้าซีดเผือด เขามีเงินเก็บอยู่เพียงน้อยนิด ไม่เพียงพอสำหรับค่ารักษาพยาบาลที่มหาศาลขนาดนั้น ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง วัฒนากรุ๊ปก็กำลังเผชิญกับมรสุมลูกใหญ่ บริษัทคู่แข่งจากต่างชาติ ยื่นข้อเสนอขอเทคโอเวอร์กิจการด้วยมูลค่าที่สูง หลิว พร้อมกับปล่อยข่าวลือเสียหายเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของวัฒนากรุ๊ป ผู้ถือหุ้นแตกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งการขายกิจการเพื่อรับผลกำไรก้อนโตอีกฝ่ายต้องการต่อสู้เพื่อรักษาบริษัทไว้ อรุมาในฐานะประธานกรรมการบริหารต้องตัดสินใจเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน การประชุมคณะกรรมการนัดพิเศษถูกเรียกขึ้นทันที อรุมาหัวใจแทบสลาย เธอต้องเลือกระหว่างอนาคตของวัฒนากรุ๊ป อาณาจักรที่เธอสร้างมากับมือตลอดชีวิต กับชีวิตของต้นกล้าลูกชายคนเดียวที่เธอเพิ่งได้รู้จัก และรักสุดหัวใจ ในห้องประชุมที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด อโรมา ประกาศการตัดสินใจที่ทำให้ทุกคนตกตะลึง ดิฉันขอลาออกจากตำแหน่งประธานกรรมการบริหารวัฒนากรุ๊ปมีผลทันที และขอมอบอำนาจการตัดสินใจทั้งหมดให้กับทีมผู้บริหารที่ดิฉันไว้วางใจ ส่วนตัวดิฉันมีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องไปทำ เธอลุกจากเก้าอี้ประธานเดินออกจากห้องประชุม ทิ้งความงุนงงและความโกลาหลไว้เบื้องหลัง มุ่งตรงไปยังโรงพยาบาลเอกชนที่ดีที่สุดในกรุงเทพ ที่เธอสั่งให้ย้ายต้นกล้ามารักษาตัวทันที ที่ทราบข่าว เธอใช้เส้นสายและทรัพยากรทั้งหมดที่มีเพื่อให้ต้นกล้าได้รับการรักษาที่ดีที่สุด โรมาเฝ้าดูแลต้นกล้ากาอย่างใกล้ชิด ไม่ห่างกาย เคียงข้างภาคินที่อยู่ในสภาพอิดโรยและสิ้นหวัง เธอจับมือเขาไว้แน่น ไม่ต้องห่วงนะ ภาคินต้นกล้าจะต้องปลอดภัย ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกของเราหายดี น้ำเสียงของเธอหนักแน่น และเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นมันการผ่าตัดเป็นไปด้วยดี แต่ต้นกล้ายังคงไม่ฟื้นคืนสติ โรมานั่งเฝ้าลูกชายอยู่ข้างเตียงทุกวันทุกคืน อ่านนิทานให้เขาฟังร้องเพลงกล่อมเบา เล่าเรื่องราวต่างๆที่เธออยากจะเล่าให้เขาฟังมาตลอดแปดปีภาคิน มองเห็นความรักและความทุ่มเทที่อโรมามีให้ลูกอย่างแท้จริง กำแพงอคติและความไม่ไว้วางใจที่เขามีต่อเธอพังทลายลงจนหมดสิ้น เขารู้แล้วว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คุณหญิงอโรอุมาผู้เย็นชาคนเดิมอีกต่อไป แต่เธอคือแม่ของต้นกล้าอย่างแท้จริง หลายวันผ่านไป ในที่สุดปาฏิหาริย์นี้ก็เกิดขึ้น มีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องไปทำ เธอลุกจากเก้าอี้ประธานเดินออกจากห้องประชุม ทิ้งความงุนงงและความโกลาหลไว้เบื้องหลัง มุ่งตรงไปยังโรงพยาบาลเอกชนที่ดีที่สุดในกรุงเทพ ที่เธอสั่งให้ย้ายต้นกล้ามารักษาตัวทันที ที่ทราบข่าว เธอใช้เส้นสายและทรัพยากรทั้งหมดที่มี เพื่อให้ต้นกล้าได้รับการรักษาที่ดีที่สุด อโลมาเฝ้าดู